นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับคุณหญิง
ขอบคุณค่ะ
ฝีมือของคุณทั้งสองคนเนี่ยสูสีกันมากเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะตัดสินให้ใครชนะดี
เราเสมอกันในเกมค่ะ แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ย ใครจะเป็นเจ้ามือสำหรับมื้อนี้คะ
เอ่อ
ผมขออาสาเป็นเจ้ามือเองดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวมื้อหน้า ค่อยผลัดกันเป็นเจ้ามือครับ
ดีค่ะ ขอบคุณคุณหญิงอุราศรีมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติฉันกับเกมเทนนิส
ก็เราเป็นเพื่อนกันยังไงล่ะคะ เพื่อนก็ต้องให้เกียรติเพื่อนเสมอ ค่ะ
คือ ฉันไม่ได้เอารถมานะคะ คุณจะขัดข้องไหมคะ ถ้าฉันจะขอติดรถคุณไปเรียกแท็กซี่ข้างนอก
เชิญ
สุพาง
อะไรทำให้คุณคิดว่าผมจะไม่แต่งงานกับสมสุภาง
ฉันเคยเตือนคุณว่าสมสุภางอาจจะรับมือกับปัญหาของคุณไม่ได้
คุณรู้จักคำว่าเคยชินไหม สมสุภางจะค่อยๆคุ้นชิน แล้วก็เคยชินกับปัญหาของผม
ปัญหาของคุณก็คือคุณเป็นคนป่วย คุณยังฝันร้าย คุณยังรับมือไม่ได้ แล้วคุณก็ไม่ยอมรับความช่วยเหลือจาก
จากใคร จากคุณงั้นเหรอ
คุณกลัวอะไรคะ
นี่คือเหตุผลที่คุณติดรถผมมาจากบ้านโสมสุภางใช่ไหม หรือแม่ของโสมขอความช่วยเหลือจากคุณเหมือนคราวที่ไปปารีส
ถึงคุณจะไม่ยอมรับว่าคุณเป็นคนป่วย แต่ฉันก็จะไม่ยอมให้คุณทำร้ายผู้หญิงถึงสองคน ด้วยอาการทางจิตของคุณ
ผมบอกแล้วผมไม่ได้บ้า ฝันร้ายของผมมันแค่ติดตาผม มันชัดเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน แล้วผมจะหยุดมันด้วยวิธีการของผมเอง
แบบไหนคะ คุณจะฆ่าผู้หญิงถึงสองคนให้ตาย เพื่อที่จะลบฝันร้ายของคุณงั้นเหรอคะ แล้วคุณรู้ไหมว่าวันนั้นคุณจะกลายเป็นอะไร ฆาตกร คุณจะกลายเป็นฆาตกร
นี่จ้ะ
จะรับอะไรมื้อค่ำไหมคะคุณ วันนี้นายผู้ชายคงไม่มาหรอกค่ะ เพราะคุณโสมสุพางออกจากโรงพยาบาล นายผู้ชายต้องคอยขับรถไปรับไปส่งที่บ้านละค่ะ
ไม่ต้องทำมือข้ามให้ฉันหรอกจ้ะ ฉันอิ่มมาแล้ว แม่บุญถิ่น ฝีมือทำอาหารของแม่บุญถิ่นน่ะดีมากเลยนะ แต่ฝีปากน่ะแย่ไปหน่อย เดี๋ยวนี้น้ำยาบ้วนปากของฉันไม่ได้ผลแล้วเนอะแต่โซดาไฟน่าจะใช้ได้อยู่ ทีหลัง ถ้าฉันไม่ได้ถามถึงคุณปัทวีแล้วก็ ไม่ต้องตอบอะไรนะ
คุณ
หุบปากไว้เถอะ จะได้เก็บปากไว้กินส้มตำปูปลาร้าในแบบที่แซ่บเวอร์
ทำเป็นเชิดหน้าชูคอเลียนแบบหงที่แท้ ก็เป็นได้แค่นางบำเรอแล้ววะ คอยดูนะ ถ้าคุณสมสุพางแต่งงานกับนายผู้ชายเมื่อไหร่ มันจะกระเด็นไปอยู่ข้างถนน
คุณ
ยุเห็นคุณปฐวีเหนื่อย ก็เลยมารินไวน์เอาไว้ให้คุณ อย่าแปลกใจเลยค่ะ ว่ายุเข้ามาได้ยังไง อาชีพเดิมของยุคืองัดแงะค่ะ
ชะเอียว จะไปไหนล่ะลูก
ผมจะไปรับคุณหญิงราศีนะครับ แล้วก็ว่าจะเลยไปรับชิดชบาด้วย แต่ว่าผมไม่ได้นัดหรอกนะครับ วันนี้เป็นวันหยุด ผมว่า ชิดชบาน่าจะไม่ได้ไปไหน
ลูกรู้จักสนิทสนมกับผู้หญิงคนนี้ด้วยเหรอ รู้ไหมว่าสังคมเขาพูดถึงลูกสาวคุณชิดชงว่ายังไง
ก็มีหลายเวอร์ชันนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชันน่าสงสาร ที่คุณชิดชงฆ่าตัวตายเพราะว่าเสียพนัน ต่อมาก็เป็นเวอร์ชันน่าสังเวช ที่ชิดชบา ต้องตกไปเป็นนางบำเรอ
แล้วลูกรู้สึกสงสารหรือว่าสังเวชชิดชบาบ้างไหม
ตอนแรก ผมก็คิดเหมือนคนอื่นแหละครับ แต่ตั้งแต่ผมได้รู้จักเธอ ผมก็
ชายเอี่ยว ไม่ได้นะ
ทำไมล่ะครับแม่
แม่เองก็รู้สึกสงสารแล้วก็สังเวชชิดชบาอยู่เหมือนกัน แต่ลูกจะต้องอยู่ไกลๆผู้หญิงคนนี้ให้มากๆเพราะแม่กลัวว่าวันหนึ่ง ที่หนูสมสุพางแต่งงานกับคุณปัทวีไปเมื่อไหร่ ผู้หญิงคนนี้ จะหันมาจับชายเอี่ยวลูกของแม่นะสิ
คุณแม่
แม่อาจจะ ตีตนไปก่อนไข้ก็ได้นะ แต่ถ้ารอให้ไข้มันกำเริบแม่กลัวจะรักษามันไม่ทัน ผู้หญิงที่ลูกควรจะใส่ใจให้มาก ก็คือคุณหญิงอุราศี แม่จะให้ชายเอี่ยวลูกของแม่ แต่งงานกับคุณหญิงอุราศี
คุณแม่
เนี่ย คุณปัทวีก็แต่งงาน หนูจะอยู่ยังไงอ่ะ
ก็ ไม่เห็นต้องทำยังไงนี่คะ เขาก็อยู่ของเขา เราก็อยู่ของเราไป
นึกแล้วเชียวว่าหนูจะต้องตอบแบบนี้ พูดเหมือนคนไม่มีหัวใจ หรือว่าเดี๋ยวนี้หนูไม่มีหัวใจไปแล้ว
หัวใจมันมีค่ะคุณป้า แต่มันปลงได้ ด้านได้ มันปรับสภาพไปได้แล้วล่ะค่ะ
หนูยังเป็นคนอยู่นะ คนจะต้องมีมนุษยธรรม ป้าเข้าใจทั้งสองฝ่ายล่ะ ไม่ว่าหนูหรือว่าคู่หมายของคุณปัทวีเขา
วันหนึ่งหนูอาจจะแพ้ หนูอาจจะกลับมาที่บ้านสวนอย่างนกปีกหัก แต่มันคือเกมอะค่ะป้า เกมมันต้องมีแพ้ มีชนะ
ป้าจะรอ ป้าจะรักษาสวนนี้ไว้ เอาไว้เป็นเรือนตายของเราสองคนป้าหลาน เมื่อเกมจบ หนูจะต้องกลับมาเริ่มต้นชีวิตที่นี่ใหม่ อยู่กับน้ำอยู่กับดิน เราไม่อดตายหรอกลูก
ค่ะป้า หนูจะกลับมานะคะ แต่หนูรู้ว่าเกมนี้หนูเทไปหมดหน้าตัก หนูลงพนันไปจนหมดตัว
ชิชบาไปไหน
ไปบ้านคุณป้าค่ะ
ไปกับใคร
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ได้สั่งอะไรไว้เลยครับ
ไม่อยู่ค่ะ คุณชายอรุณรงค์ออกไปตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ค่ะ
ใครโทรมาหาชายเอี่ยวแต่เช้า
ไม่ทราบค่ะ พอรู้ว่าคุณชายไม่อยู่ก็วางสายไปแล้วค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
ใครรู้บ้างว่าบ้านสวนคุณป้าตลับหน้าอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ครับ
ไม่ทราบค่ะ
คุณปัทวี มีอะไรเหรอครับถึงได้มาที่นี่แต่เช้า
นี่มีอะไรหรอครับ ผมแค่อยากมาถามคุณเฉวียงว่าบ้านสวนคุณป้าตลับหน้าอยู่ที่ไหน
คุณจะไปที่นั่นทำไม
ผมควรจะไปกราบผู้ใหญ่ในฐานะหลานเขยไม่ใช่เหรอครับ หรือคุณคิดว่าคนเลวๆอย่างผม ไม่มีใครก็นับญาติ
หลานเขย <laughs> คือไม่ใช่อย่างนั้นผมก็แค่แปลกใจเท่านั้นเอง
ผมกับชิชบา ต้องอยู่ร่วมกันอีกนาน ผมควรจะไปกราบผู้ใหญ่ คงจะดีนะ คุณเฉวียงว่าไหม
อ่ะ ผมจะบอกทางให้
ขอบใจมาก เอาเร็วสาวสวย ลากเรือเรียกนู่นยายสาวสวย
ไม่ใช่หนูเหรอ
ของหนูสวยมากเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตีเลยนี่แซว
อุ้ย อุ้ย เจียวมาค่ะคุณป้า ระวังระวังระวังค่ะ
เดี๋ยวสาวสวยจะไม่สวยนะตกคลองไม่สวยเลยอ่ะ เดี๋ยวตีตายเลยนี่มาแกล้งป้าเดี๋ยวเถอะ
ปลอดภัยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวช่วย
ในลีขนของลงมาแล้วเดี๋ยวไปบอกคนบนบ้านนะ
ไป
ยกไปบนบ้านบอกระวัง
ตกหมดเลย
ระวังระวัง ขอบใจจ้า ไอ้สวย นี่ไงหัวหน้านำเล่น
น่ารักไหมคะ
ไม่น่ารักเลยลูกเบลเลอร์บลล่าอย่าง
ป้าค่ะของอะไรอย่างนึงสิคือคุณป้าช่วยเอากระท้อนดิบเนี่ยไปแกงคั่วกระท้อนหน่อยได้ไหมคะมันอร่อยอร่อยค่ะแล้วก็โอ้นี่ส่วนมะม่วงนี่ก็ เอาไป ตำนรกแล้วกันนะคะเอาแบบเผ็ดๆเอาแซ่บเวอร์แซ่บสารพัดเลยค่ะ
สงสัยจะอยากกินมากเลยนะลูก
นี่มันนางยุวดีเนี่ย มันถูกแชร์ลงเฟซได้ยังไง ใครเป็นคนทำ
นี่คุณมานี่ได้ยังไงเนี่ย
ผมแวะไปที่สำนักงานทนายความของคุณเฉวียง ก็เลยรู้ว่าบ้านสวนของคุณป้าตลับนาคอยู่ที่นี่
คุณมาทำไม อ๋อคือจะมาดูว่าฉันหิ้วใครมาที่นี่ด้วยหรือเปล่าอะนะ
ใช่ ผมจำเป็นจะต้องมาดูว่าคุณกับเขามาด้วยกันหรือเปล่า เพราะว่าคุณชัยรณรงค์ไม่อยู่นี่
นี่คุณ
เดี๋ยวเชิญคุณปัทวีขึ้นเรือนดีกว่าค่ะจะได้เหยียดแข้งเหยียดขาดื่มน้ำดื่มท่ากัน
ได้ครับป้า
มาสวย
เห็นไหม คุณป้าคุณเชิญผมเป็นแขกเลย ขึ้นบ้านเลยไหม หิวเหนื่อยมาด้วย
เชิญ ทำไมมันหนักหัวอย่างเงี้ย คุณปัทวี คุณป้า คุณปัทวีคะ ใครเป็นคนเอารูปขึ้นเฟซเนี่ย หรือว่าเป็นคุณปัทวี
นี่ถ้าเลิกยามยังไม่ได้ก็เลื่อนงานแต่งงานออกไปก่อนสิ ส่วนฉันจะพยายามพาตัวคุณปัทวีมารักษาที่คลินิกของฉันให้ได้ ฉันอยากเห็นเธอมีความสุขจริงๆนะสมสุพาง
ฉันก็มีความสุขอยู่แล้วไง ยังมีอะไรที่ต้องเตรียมตัวอีกเยอะเลยเนี่ย เอ้ย นี่ เธอต้องเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้ฉันนะ